ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ บ้านโป่งมะขามหวานครับ สิพามาเบิงเพิ่นเฮ็ดต้นพันธุ์ มะขามไอ้ที่เพิ่นเอาไปขายครับแล้วก็รับปลูกทั่วประเทศเลยครับ นะครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิงครับว่าประเทศจังไดเนี่ย อ่าครับมาเบิง อันนี้คือต้นตอครับ ต้นตอ นี่ นี่ครับต้นตอเพิ่นเสี่ยวไปเฮ็ดแบบไหนที่ครับ อ่ามาเบิ่งพี่ มาเบิ่งนี่ คือ คือต้นนี้นี่เป็นต้นนี่นี่อันนี้น้อยแน่ๆนี่ เป็นต้นแม่พันธุ์นะครับนี่ เดี๋ยวถอยไปกัน อ่า อันนี้คือเป็นต้นแม่พันธุ์ครับนี่ต้นน้อยๆบ่แม่นเพิ่นเพชรเอา ต้นนี้ไปขายด้วยครับเพิ่นเอาไว้แต่เฮ็ดพันธุ์มันครับต้นนี้ แล้วก็เพิ่นก็จะเอานี่ต้นตอ ต้นตอมาทาบ นี่ครับ เพิ่นจะเอาต้นตอนี่มาทาบนี่ แล้วก็เอาไปเฮ็ดเป็นแม่พันธุ์ครับ มาเบิ่งต้นต้นที่เพิ่นทาบไปแล้วเดี๋ยวไปเบิ่ง นี่ นี่ ต้นแม่พันธุ์เหมือนเลยครับนี่ที่เพิ่นทาบแล้วนี่ นี่คือทาบแล้วครับนี่ ทาบ ทาบแล้วก็เอาไป อ่าเฮ็ดเป็นต้นอ่าพันธุ์ครับ นี่เป็นเดียวมาทาบจังซี่ อันที่เห็นอยู่นี่เป็นเป็นต้นแม่พันธุ์หมดเลยครับนี่ แล้วก็เอาต้นต้นตอต้นตอน้อยๆที่ผมเอาเฮ็ดให้เบิ่งเมื่อกี้แล้วก็มาทาบ อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งไปเรื่อยครับ นี่ครับ เป็นเมืองมะขามหวานนะครับเพชรบูรณ์ครับ บ้านโป่งมะขามหวานนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ อ่าเดี๋ยวจะไปเบิ้ง อ่าที่เป็นต่อไปอีก นี่ครับ คือคือพวกนี้ที่ต่อแล้วนะครับนี่ เอาเอาต้นอ่าต้นตอ ต้นตอมาต่อเลยครับมาทาบเลยอัน เนี่ย คือเป็น เป็นต้นพันธุ์นะครับต้นน้อยๆเนี่ยเพิ่นที่เอามาไอ้ต้นใหญ่มันมา อ่าลงไว้แล้วล่ะเพิ่นก็เฮ็ดเป็นต้นพันธุ์ต่อ ไปเบิ่งครับต้นที่ที่เพิ่นเสียบไว้แล้ว นี่ครับ นี่ครับอันนี้คือเสียบแล้วครับนี่ นี่ พวกนี้คือเสียบพร้อมขายแล้วครับ ที่ที่ที่ผมพาเบิ่งเมื่อกี้คือคือต้นแม่พันธุ์มันนะครับต้นน้อยๆนะครับเพิ่นที่อ่าหดน้ำแล้วมันก็สิแตกยอดแตกอันนี้ขึ้นมาแล้วเพิ่นก็ เอาต้นต่อไปเสียบนะครับ นี่นะครับ เพิ่นเฮ็ดทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ เป็นหมู่บ้านบักขามหวานเลยนะครับ มีทั้งบักขามอ่าเปรี้ยวบักขามเปรี้ยวยักษ์ก็มีนะครับ เฮ็ดแทบจะทุกบ้านนะครับ เดี๋ยวเบิ่งต่อไปนะครับ เป็นหลายไร่เลยนะครับเป็นปลูกไว้ อันนี้คือต้นแม่พันธุ์เหมือนเลยนะครับ อันนี้คือต้นที่เป็นหมากแล้วครับพวกนี้ แต่ต้นหมากที่บ่ค่อยหลายนะครับอยู่นี่ส่วนมากที่เป็นต้นพันธุ์
มันสิหมดแล้วตัวนี้มัน
หลายพันธุ์นะครับ
มีทุกพันธุ์ มีทุกพันธุ์อยากได้พันธุ์อย่างนี้หมด ครับเป็นบักขามเทศพันธุ์ในโนนไทยนะเพชรโนนไทย
พอไว้เตรียมส่งลูกค้า
ตัวนี้
หาแนวเอา หาแนวเอาอีกก็ได้
ครับ มันก็มีอยู่แต่มันก็บ่หลาย
บักม่วงก็มีบักขามก็มี
ต้นหยังแม่ละ
ขามเทศไอ้เพชรโนนไทยเขาเนี่ย
ลาสิได้เยอะนี่
บ่แม่สิได้อยู่บ่ฮะ
นั่น
กะว่ากะว่าเฮากะพ่อว่างอยู่นะ
<laughs> ต้นเฮ็ดแทบ
ครับ
แทบติดทั้งหมู่บ้านนะครับ
ครับมันมัน
กะบ้าว่างกะบ้าว่าง
มีทั้งประเทศมารับอยู่นี่แหละ
เออเนี่ยครับลุงเจ้าของสวน
มีพันธุ์มะขาม ครับ
อยากได้อยู่นี่
ลุงเดี๋ยวขอเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรบอกเลยครับ
อ่า ศูนย์แปดแปดหนึ่งสี่หกสี่สี่สามหนึ่งครับ
ครับเอาอีกเครื่องนึงครับ
ศูนย์แปดแปดหนึ่งสี่หกสี่สี่สามหนึ่งครับ
อ้าวใครสนใจก็โทรมาครับรับปลูกนอกสถานที่ป่ะลุง
ครับผม อ่ารับครับ
รับนะครับ
แต่ต้องติดต่อกันก่อนยันช่วงไหนว่างครับช่วงไหนที่ว่างกันจะไปได้ครับ
ครับครับครับต้องไปเบิ้งเขาก่อน <laughs> อ่าครับติดต่อมาได้นะครับ เนี่ย
ดินผสมไปไปไปเฮ็ดถุงเลี้ยงครับ
อันนี้เฮ็ดถุงเลี้ยงถุงอ่า
ครับ มันเป็นดินที่เอาไว้ผสมเฮ็ดถุงเลี้ยง
ต้นต่อป่ะครับลุง
อ่าถุงเลี้ยงหมายถึงว่าเขาเขาตัดมาแล้วเขามาพักพอมันฟื้นแล้วเขาก็มาใส่ดินใหม่ผสมดินใหม่ ยัดลงไป
โอ้ยเฒ่าแก่ใหญ่นะ
นี่
เข็มขัดนะมาแต่ประเทศลาวเอาฟางมา
นี่นะครับต้น
ว่าเฮ็ดหยังเอา
อ่าต้นพันธุ์พวกนี้พร้อมพร้อมส่งได้แล้วมัน
มีดคัตเตอร์ปาด
ครับผมส่ง
ว่าครับลุง
นึงไหม
ครับตัวนี้
ครับพร้อมส่งเลยนะครับนี่
จำหน่ายได้เลย
เปลี่ยนเข็มขัดใหม่ไหม
มีหลายนะครับ
ตัวเก่ามัน
ครับมีทุกพันธุ์
ครับมีทั้งบักขาม
ส้มเปรี้ยวส้มหวาน
บักขามเปรี้ยวยักษ์
มะขามหวานทุกสายพันธุ์ครับ
บักขามหวานทุกสายพันธุ์เลยครับเมืองเพชรบูรณ์บักขามหวานสมคำล่ำลือ
เกิดเขาลั่นก่อนที่เขาได้เป็นก่อน
ครับผักหวานครับ
เพิ่นเฮ็ดแทบที่ทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ
ผักหวานก็เอา ผมก็เอา
บ้านโป่งเมืองมะขามหวานนะครับ
มันอยู่ในถุงมันบ่ใหญ่หรอกมันจะ
อำเภอเมืองนะครับ อ่าติดอ่าลมสักระหว่างลมสักกับเพชรบูรณ์ครับ เนี่ย
ตอนครับอันนี้ตอน
อันนี้ต้นต่อนะครับต้นต่อ
ผมสร้างมาจากไอ้ จังหวัดน่านตรงนี้
กล้วยกล้วยสุกคาเครือก็มีครับ นี่กล้วยสุกคาเครือ
มันต้นก๋วยเตี๋ยว ต้นหอมเขียว
นี่นะครับ มีหลายไร่เลยนะครับเพิ่นเฮ็ดแบบต้นพันธุ์ขายเลยโดยเฉพาะเลยนะครับ เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งของหมู่บ้านเลยนะครับ เนี่ย ทั้งสองฝั่งเลย เฮ็ดแทบจะทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ เนี่ย ต้นพันธุ์ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่เพิ่นก็อันนี้เพิ่นจะเอามาทาบนะครับต้นพวกนี้เพิ่นบ่ได้ขายเป็นขายนะครับต้นนี้เพิ่นจะเอามาทาบ อ่าเฮ็ดเอ่อมันจะแตกกิ่งขึ้นมาเพิ่นก็เอาต้นแม่อ่าต้นพันธุ์ต้นน้อยๆนะที่เป็นถุงนะ มาทาบครับมาทาบอีกทีนึงแล้วก็ตัดออกไป อ่า อ่ารดน้ำแล้วก็มันก็จะ เตรียมขายอะครับ เนี่ย ทั้งแถบเลยนะครับ ครับฝากให้ชมนะครับติดต่อได้นะครับ สวัสดีครับ